ราคา 180 บาท แต่ได้ความสวยคุณภาพหลักพันหลักหมื่นเลย ความสวยมันเนี่ย พูดไปนู่น
Fly away with me. We're rising, we're falling, we'll make it through. We're climbing, we're soaring, a thousand views.
โอเคครับผมวันนี้ก็กราบสวัสดีนะครับทุกท่านนะครับ วันนี้อยู่กับผมอีกแล้วนะครับ ในช่อง YCS Racing นะครับ วันนี้ก็อุปกรณ์ตรงหน้าผมนี่ก็จะแปลกๆนะครับ ก่อนอื่นเลยเดี๋ยว เพิ่งไปพูดเรื่องนี้ ขอขอบคุณนะครับ ทุกท่านนะครับ ไม่ว่าจะ 80 100 คนหรือกี่คนก็แล้วแต่นะครับที่เข้ามารับชมผมขอบคุณนะครับ กดไลค์กดแชร์กด Subscribe กดกระดิ่งเพื่อติดตามคลิปต่อไปเนี่ยขอบคุณจริงๆเลยนะครับ คนพวกนี้มีน้ำใจมากๆเลยนะครับ ที่ช่วยเหลือผมนะครับ ต้องขอบคุณจริงๆนะฮะ แล้ววันนี้ ก็คือช่วงนี้ฝนมันตกนะครับ จังหวัดชลบุรีมันก็ไม่ถึงกับท่วมนะครับ แต่ก็ตกเกือบทุกวันนะฮะ ก็เลยไม่ได้ทำคลิปอะไรเกี่ยวกับเจ้า Z800 เลยนะฮะ <coughs> ก็ไม่ได้ขี่เที่ยวด้วยนะครับไม่ได้ขี่เที่ยวกับพวกกลุ่มเลยนะครับ เพราะว่าครั้งนั้นไปโดนฝนมาแล้วแม่งเข็ดอ่ะ ก็เลยไม่ได้ ออกเที่ยวกันเท่าไหร่นะครับ วันนี้ก็เลย ทำแต่คลิป Z800 มามากแล้วนะครับผมก็เลยอยากจะ แต่งรถยนต์ของตัวเองมั่งนะครับ ก็เลย สั่งของมานะครับ ก็ดูๆแล้วของตรงนี้จะมีทั้งหมด 3 EP นะครับ เกี่ยวกับการแต่งรถยนต์ของผมนะ ก็ ขอบคุณนะครับที่เดี๋ยวขอขอบคุณนะครับ ที่เข้ามากดไลค์กดแชร์ให้ผมเนี่ยครับ ขอบคุณจริงๆนะฮะ แล้วก็ใครที่เข้ามาดูรับชมแล้วยังไม่ทำให้ผมเนี่ยผมขอกำลังใจนิดเดียวเองครับผมแค่กดไลค์กดแชร์กด Subscribe ให้ผมเพื่อเป็นกำลังใจนะฮะ อ่ะ กล้องผมอาจจะสั่นๆหน่อยนะครับ เพราะว่าผมติดไว้ที่ตัวนะครับ แล้วก็พูดไปด้วย โอเคครับผม เข้าเรื่องกันเลยนะครับ วันนี้ก็ผมก็ได้ อยากจะแต่งรถยนต์มั่งนะครับ พอดีว่า Z800 ก็ซื้อท่อมาเยอะแต่งนู่นแต่งนี่ไปจนแบบ ตรงนี้ก็พักก่อนนะฮะเกี่ยวกับ Z800 นะครับ ก็เลย ขอเปลี่ยนมาแต่งรถยนต์มั่งซึ่งเป็นรถกระบะ Isuzu นะครับ เดี๋ยวขึ้นรูปให้ดู อ่ะ ก็จากเดิมนะครับ มาพูดเรื่องของแต่งเลยมีอะไรกันบ้างนะฮะ ก็จะมี วัดบูธนะฮะ วัดบูธ เป็นหน้าขอบเงินนะครับ เป็นหน้าคาร์บอนเก็บเงินนะฮะ ผมก็พูดตามเนี้ยที่เขาพูดมา แล้วก็มีวัดแรงดันน้ำมัน นะฮะ วัดแรงดัน Isuzu All New ปี 2015 นะครับ ผมหาดูใน YouTube แทบจะไม่มีเลยนะฮะวิธีการติดตั้งเนี่ย โอเค <coughs> แล้วก็มีสวิตช์นะฮะในรถเปลี่ยนใหม่เป็นสีน้ำเงินหมดเลยนะฮะเพราะตอนแรกมันก็มีสีแดงแบบนี้ ผมก็จะได้เปลี่ยนใหม่เป็นสีน้ำเงินนะฮะ ก็ต้องไปดูครับผมว่าผมจะทำอะไรในคลิปหลายๆ EP แล้วก็มี เปลี่ยนใหม่ครับจากวัดบูธมันจับอย่างนี้นะฮะ วัดบูธตัวเดิมมันจะจับอย่างนี้ แล้วพอดีเราซื้อขาวัดแรงดันมาครับก็เลยซื้อ ขาของเคซี่คานะครับ <coughs> เป็นขาวัดบูธแล้วก็ขาวัดแรงดันใส่ด้วยกันนะครับโอเค แล้วก็มีนี่เลยนะฮะสั่งมา ราคาถูกนะฮะ เป็นขาตั้งฝากระโปรงรถ90องศานะครับ ก็ไปดูตาม EP ได้นะครับว่าใส่แล้วมันจะตั้งยังไงมันจะสวยไหมนะฮะ โอเค ก็ไม่มีอะไรมากครับอันนี้ก็เป็นฝาครอบหน้าวัดบูธไทเทนะฮะ ก็ผมจะแยกเป็น3 EP นะครับการติดตั้งของพวกนี้ลงในรถผมนะฮะก็ยังไงก็ฝากรับชมหน่อยนะครับกดไลค์กดแชร์ เพื่อเป็นกำลังใจให้ผมหน่อยนะครับ โอเคก็วันนี้ก็เป็นช่วงเช้านะครับก็นัดเพื่อนไว้เดี๋ยวจะให้เพื่อนมาช่วยทำนะครับคนเดียวน่าจะเหนื่อยครับถือกล้องด้วยแล้วก็ทำไปด้วยนะฮะ ก็เดี๋ยวรอเพื่อนมาช่วยทำนะครับโอเค เดี๋ยวเราไปดูกันเลยว่าผมจะใส่ติดตั้งอะไรก่อนนะครับตาม EP นะครับขอบคุณนะครับเข้ามาดูกดไลค์กดแชร์หน่อยนะครับเพื่อเป็นกำลังใจให้ผมนะครับในช่อง YCS Racing นะครับฝากช่อง เพิ่งสร้างใหม่เพิ่งทำใหม่นะครับเป็นกำลังใจให้ผมหน่อยนะครับขอบคุณครับเดี๋ยวเราไปดูกันเลยว่าผมจะติดตั้งอะไรก่อนเข้าตัวรถนะครับ
A few moments later.
โอเคครับผมก็สวัสดีครับตอนนี้ก็อยู่ในขั้นตอนในการ แต่งรถแล้วนะครับ Isuzu All New นะฮะโอเคผมก็ชิ้นแรกเลยผมก็จะ ใส่ค้ำฝากระโปรงนะครับซึ่ง เป็นของตรงรุ่น All New D-Max นะครับ ใส่ไปปุ๊บเนี่ยฝากระโปรงเราจะตั้ง90องศาเลยอุ้ยหล่นไปไหนวะ เดี๋ยวผมก็ จะไปถ่ายขั้นตอนในการทำนะครับว่ามันยากไหมก็คือฝากระโปรงผมเนี่ยมันไม่สามารถดัดได้เลยครับคือต้องถอดฝากระโปรงออกมาแล้วค่อยมาดัด ตัวที่มันล็อกไว้ครับเดี๋ยวเราไปดูกันนะครับ ว่าผมจะใส่แล้วมันจะสวยแค่ไหนไป โอเคนะครับผมขั้นตอนแรกเราก็เปิดฝากระโปรงขึ้นมานะครับแล้วก็จะมี น็อตตรงนี้2ตัวนะครับแล้วตรงนู้นก็2ตัว แล้วสำหรับผมนะเป็น all new นะครับผมว่าผมใช้ครีมดัดเลยเนี่ยมันลำบากเนี่ย เห็นไหมฮะ มันจะค้ำกันอยู่2ตัวเนี้ย ถ้าเราดัดให้ตรงนี้งอเป็นแนวตรงนึกออกไหมมันก็จะเปิดได้90องศานะครับโดยที่ไม่ต้องมีขาค้ำก็ได้ นะฮะ แล้วเราก็ขันน็อต2ตัวนี้แล้วผมก็จะยกฝาโปรงออกนะครับเดี๋ยวก็จะไปขันน็อตกันก่อนนะครับอ่ะโอเค ช่างขันเลย นี่ขันแล้วนะฮะ เอาไปเพให้มันเร็วได้ทำในของแป๊บเดียว เดี๋ยวก็ข้ามไปเลยนะครับหลังจากถอดน็อต4ตัวนะครับผมโ
บอกเขาด้วยว่าไม่มีบล็อก A few moments later.
อเคครับผมแล้วเราก็ถอดฝากระโปรงออกมาจากรถแล้วนะครับผมก็จะเอาฝากระโปรงไปวางที่อื่นก่อนนะฮะเพื่อจะดัด โอเคนะผมเอาฝากระโปรงไปวางก่อนนะครับ แล้วกดปุ่มบนอีกทีนึงนะเนี่ย โอเคครับผมหลังจากที่ผมยกฝากระโปรงไปเก็บแล้วนะฮะก็แต่ใกล้ๆเห็นนะฮะมันจะเป็นเดือยค้ำกันอยู่ ยังไงก็เปิดไม่ได้นะครับเราก็แค่ดัดตัวล่างเนี่ย ดัดตัวนี้ครับให้มันเป็นแนวตรงไปนะฮะเพื่อจะไม่ติดไอ้นี่ก็จะเปิดได้90องศาแล้วนะฮะ แต่แนะนำนะครับผมก็ถ้าเกิดจะเอา90องศาควรมีล็อกควรมีตัวกันบินฝาโปรงนะครับไม่งั้นมันฟาดเข้ากระจกรถแตกเลยนะฮะ โอเคเดี๋ยว ให้เพื่อนผมดัดเลยนะฮะเดี๋ยวเราไปดูกันดัดเลยเพื่อน ถ้าจับไว้อย่างนั้นนะฮะไม่ต้องดัดแรงมากนะฮะมันนิ่มๆอยู่เห็นไหม ชึบชึบเหมือนจะแข็งว่ะ
ไหนนิ่มวะ
เอาขึ้นมาดูดิชนนะยังชนอยู่ไหม
เหมือนเดิมมันต้องถอดแล้วป่ะมันต้องถอดนี่ป่ะ
โอ้แม่งเหมือนเดิมเลยว่ะ โอเคเดี๋ยวผมขอดัดก่อนนะฮะ
A few moments later.
โอเคนะครับผมหลังจากที่ผมดัดไปแล้วนะครับใช้เวลาไม่เยอะนะครับแต่ว่าแข็งนะครับก็เห็นไหมฮะ มันไม่ติดแล้วนะฮะมันก็จะเปิดไปอย่างนี้เลย โอเคถ้าไม่มีการบินนี่ตีกระจกแตกเลยนะฮะ เนี่ยแค่นี้ครับมันง่ายมากเลยแล้วไอ้ตัวไหนวะ ไอ้ตัวที่ผมเนี่ย ค้ำเนี่ยมันก็จะอยู่ตรงลักษณะนี้ ผมบอกเลยนะผมสั่งมาจาก Lazada ราคา180 บาทแต่ได้ความสวยคุณภาพหลักพันหลักหมื่นเลยความสวยมันเนี่ย พูดไปนู่น โอเคตรงนี้เสร็จแล้วเดี๋ยวฝั่งนี้เพื่อนผมก็กำลังดัดอยู่นะฮะเดี๋ยวเรา ดัดเสร็จเดี๋ยวเราก็จะไปยกมันใส่นะฮะแต่ตอนนี้ขอดัดก่อนนะครับโอเค โอเคครับผมวันนี้ก็ใส่ฝาโปรงเสร็จแล้วนะฮะ เนี่ยครับผมซื้อมา180 บาทจาก Lazada ครับแล้วก็ใส่กับตัวนี้ แล้วทรงมันก็จะเป็นอย่างนี้เดี๋ยวผมจะถ่ายรูป เดี๋ยวผมขอทำความสะอาดล้างรถก่อนแล้วจะถ่ายรูปสวยๆขึ้นเป็นไฮไลท์ให้ดูนะครับโอเคแล้ว <coughs> คลิปเปลี่ยนฝาโปรงก็ไม่มีสาระอะไรมากมายครับแค่จะทำไปตามๆเขานะครับ
A few moments later.
<coughs> ปึ๊บ โอเคนะครับผมตอนนี้ก็ ท้ายคลิปแล้วนะครับผมก็นี่คือ รูปทรง เปิดฝากระโปรง90องศานะครับนี่ครับ ซื้อมา เท่าไหร่นะ180 บาทนะครับจาก Lazada แต่ผม ใช้แม่เหล็กนะฮะยึดเอานะฮะกันมัน กระแทกนะฮะน่าดูทรงนะฮะ เป็นไงครับ 90 องศาของจริงครับ แต่ผมบอกเลยว่า 180 นี่ทำให้รถหล่อขึ้นมา 20% ครับ เวลาจอด หล่อขึ้นมาเลยนะฮะ ใครจะไปสั่งทำเอาเองก็ได้ครับ Lazada มีเยอะแยะนะฮะ ก็ค้ำฝากระโปรง All New นะครับ โอเคครับผมตอนนี้ก็ท้ายคลิปแล้วนะครับ ขอขอบคุณทุกท่านนะครับที่รับชมมานะครับในช่อง YCS Racing นะครับ ตอนนี้ผมก็จะขอแต่งกระบะมากนะครับ ช่วงนี้ฝนมันตก แล้วฝากกดติดตามกดไลค์กดแชร์เพื่อเป็นกำลังใจให้ผมทำคลิปต่อไปด้วยนะครับ โอเคครับ คลิปนี้ก็เดี๋ยวจะมี EP ต่อไปคือ ติดตั้งวัดบูสต์นะครับ กับแรงดันวัดแรงดันน้ำมันนะฮะวัด แรงดันน้ำมันนะครับ โอเค คลิปนี้ก็ไม่ยาวมากครับ ขอจบแต่เพียงเท่านี้ครับ ขอบคุณครับ ฝากกดไลค์กดแชร์ด้วยนะครับ
A few moments later.
Don't you be afraid, everything will change. You and I, jumping off the edge. They say dreamers never die. So come and fly, come and fly, come and fly away with me. We're rising, we're falling, we'll make it through. We're climbing, we're soaring, 1,000 views.
I give in to the lesser fight. My body aches to be satisfied. My weakness comes and goes. My weakness comes and goes. I'm reaching out for the easy high. Please fortify this strength of mine. My weakness comes and goes. My weakness comes and goes.